สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะจัดกิจกรรม 1212 ETDA สร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์เสริมสร้างการรู้เท่าทันมิจฉาชีพทางเทคโนโลยีหรือว่าการเฮ็ดธุรกรรมออนไลน์ให้กับประชาชนค่ะ ที่โรงแรมมาเมซองจังหวัดบุรีรัมย์นายปิยะปิดนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดกิจกรรม 1212 ETDA สร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์ค่ะซึ่งเป็นโครงการพัฒนาความร่วมมือเครือข่ายด้านการป้องกันและจัดการปัญหาธุรกรรมทางออนไลน์มีส่วนราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า200คน
ครับ
ภายในงานค่ะก็มีการจัดบรรยายพิเศษเรื่องรู้เท่ารู้ทันการซื้อขายออนไลน์การอัปเดตเทรนด์ฮิตมิจฉาชีพโอ้อันนี้เป็นแต่ไปเบิงไปฟังแท้
ไปแล้วก็
มีการเสวนา
นั่นแน่พิจารณาเวลาเพิ่น
ว่า
บรรยายนะเรื่องดูท่านมิจฉาชีพ
เจ้านะควรเรื่องนี้โดยที่สุด
บอกผู้นางตีบเสียบอยู่หลังกล้องหุ่นไปยัง
รู้ทัน กลโกงซื้อขายออนไลน์รู้ไว้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
ครับ
มาตรการป้องกันภัยหลอกลวงทางออนไลน์ ถ้าสมมุติว่าตกเป็นมิจฉาชีพแล้วตกเป็นเหยื่อ
ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ เจ้านี่บ่ดีเด้อ
ตกเป็นเหยื่อแล้วนะคะเหตุจังใด
เขาสิโทรบอกตำรวจด้วยนี่ล่ะ
ซึ่งก็เป็นการบรรยายแห่งความรู้เรื่องของการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนั่นเองค่ะ
ท่านเบิ่งแล้วไปอบรมปฏิบัติตามเนี่ยจะสิไปฟังกินเบรกซื่อๆนะครับเพราะว่าอย่างติดตอนนี้นะ
เพราะว่าเจ้าเป็นมาแล้ว
มันเป็นมาแล้วอีหลีเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
มันเกิดปัญหามาแล้วช่วงนึงนะครับเนาะตอนนี้คือมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบพร้อมล่าสุดเนี่ยเป็นเสียง AI ผู้เด้เลียนเสียงของเจ้าจังเจ้าโทรมาเนี่ย
เฮ็ดปากเฮาขมุบขมัวเลย
เสียงเป็นเจ้าพร้อมแล้วเทียเนี่ยเขาเป็นผู้ประกาศจังเสียเขาเว้าเสียงออกอากาศไปเนี่ยมันอาจจะเอาเสียงไปดูดแล้วเป็นเลี้ยงคำไม่ก็ได้เด้
ค่ะ หมู่เฮาฟังก็รู้เลยว่าเป็นเสียงเฮา
แมน
โอ้
มันเป็นยังสั้น นางสาวประภารัตน์ชัยยศกล่าวว่าบุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
เป็นหนึ่งจังหวัดที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจต่อเนื่อง โดยเฉพาะการยกระดับสินค้าของวิสาหกิจชุมชนสู่การขายในระบบออนไลน์ อาจเสียให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หากบ่มีความรู้เท่าทันสื่อ ด้วยสาเหตุดังกล่าว 1212 ETDA เนี่ย
ค่ะ
จึงได้ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์การจัดงานที่นี่จัดขึ้นเพื่อจะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเฮ็ดออนไลน์ สร้างความมั่นใจให้ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
เป็นการขยายเครือข่ายหน่วยงานความร่วมมือเครือข่ายด้านการป้องกันรับเรื่องร้องเรียนร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรระดับภูมิภาคป้องกันปัญหาภัยออนไลน์ทุกภาคส่วนและสร้างความเชื่อมั่นในการร้องเรียนมากยิ่งขึ้นซอยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนกับหน่วยงานเครือข่าย นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดวันเสาร์อาทิตย์
เป็นหยังคะ
หน่วยงานภาครัฐจะเป็นมันคัก โทรมาว่าจากหน่วยงานนู่นนี่นั่นหน่วยงานสรรพากรหน่วยงานนั้น
โทรหาคุณโจอี้
โทรหามา
ค่ะ
เขาก็เลยว่าฮัลโหลบ่ว่างเด้อว่างสายก่อนว่าสิ
ว่าจังใด
ถ้าไม่ว่างเขาคงไม่คุยด้วยหรอกค่ะว่าซั่นว่าโอ้ย
โอ้ ย